สวัสดีครับ มาติดตามกันต่อครับ เสียตั้งวัดตั้งบูธได้ไหมหรือเปล่า นี่เป็นรถปาซุนครับซิคริต นี่ก็จะเป็นบริการหลังการขายครับ เสียอันตรวจเช็คให้ใหม่หมดนะครับขอแค่รถมาอู่ก็ จัดให้ครับ บางอย่างไม่ต้องขอเติมให้ครับ หอนดีมาก คันนี้เป็น เจ โอ แปด อี นะครับ อันนี้ถอดทำอะไรนี่
ครับอันนี้
ฮะ
รับท่อน้ำมันทิ้ง
อ๋อท่อรัดท่อรัดท่อสายน้ำมัน
มันรั่ว
นี่ดีแล้ว แน่นยัง
นะครับแน่นนะครับตอน มันนี่มันมัน มันได้รับ
สายรัดมันหลวมครับ อู้ก้อนดินอยู่ในนี่ไหมมองงิด คันนี้เอาไปนี่วิ่งไม่เห็นไม่ไม่ได้ซ่อมอะไรเลยนะครับ ก็เอาไปทำแค่ ข้ออ่อน ท่อเสีย ครับอันนี้เอามาก็จะทำสีฝาท้ายใหม่ครับ โดนแมคโครเล่นซะยับเลย เอามาเมื่อคืนครับ จอดไว้จนสตาร์ทไม่ติดอ่ะ เลยให้เถ้าแก่ไปดูให้ครับ เถ้าแก่เอามาเลย พร้อมเติมของให้ครับ เติมน็อตเบอร์สิบให้อีกสักสองสามตัว ต้องเติมเยอะ คันนี้จัดเต็มนะครับ ทุกวันนี้ไม่ได้แล้วครับราคาเก้าแสน คันนี้เก้าแสนกว่าตอนนั้นนะครับ ตอนนี้น่าจะล้านกว่าแล้วตอนนี้
ลดราคาขึ้นแต่ค่าวิ่งดินเท่าเดิม
ครับผม ลดราคาขึ้นเกือบเป็นแสนครับ ห้าหกเจ็ดหมื่นนั่นแหละมั้ง น้ำมันก็ขึ้น
ขึ้นเป็นแสนแล้ว
อืม ค่าวิ่งเหมือนเดิมครับค่าบรรทุกเท่าเดิม
เกือบรถอีกอะมาวิ่ง
<laughs>
ค่าเครื่องอ่ะ
รถเยอะด้วยเนาะ
รถเยอะราคาลด
รถเยอะราคาบรรทุกลดลงโอ้แบบนี้ก็แย่อยู่ครับ
น้ำมันก็แพง
น้ำมันก็แพงเอาแพงเอา มันแพงรถเยอะ อะไรของทุกอย่างก็ขึ้น
ขึ้นจริง
อืม ราคาวิ่งอัพไม่ได้เลยอะ ราคาวิ่งมีแต่จะตัดลงอะทีเนี้ย ตายหาเลย
ไปลอง
ไหน
สไลด์
โครงการต่อไปเหรอ
คิดคิดอยู่
สไลด์พอได้เยอะ งานเยอะอยู่สไลด์
ฮะ นึกว่ายางบวม กุญแจตรม กล้วยนี่มันมายังไงวะ
ก็มีปีกมันก็บินมาตัว
โอ้นึกว่ายางบวมไหมของฮันนี่ ยังมาดำๆนี่วะ กินฝาไม่มีรั่วเลย แจ่มเลย
เฮ้ยมันเครื่องตัวเดียวกันกับยักษ์ไหม
แบบอีก็ตัวเดียวกัน
อืม
มันมีแปด อี หลาย แปด อี ที่เนี่ย
ไอ้นั่นกินน้ำมันไหมยักษ์อะเปลืองไหม
มันไม่ได้กินน้ำดิ
ไม่มันเปลืองไหมวันหนึ่งพันหนึ่งพอไหม
อ๋อ
วันหนึ่งพันหนึ่งพออยู่เหรออันนี้เกือบหมดนะนี่พันหนึ่ง ไม่เกือบหรอก
แต่ว่าถ้า ถ้าน้ำมันสามสิบเอ็ดแล้วไม่พอแล้ว
ไม่พอแล้วเนาะ
ตอนนั้นพี่วิ่งอยู่มันยี่สิบห้าเอง
ยี่สิบห้านี่ก็เกือบหมดแล้วใช่ไหมพันหนึ่ง
ประมาณ
นี่ตอนวิ่งอยู่ไพศาลนี่วันละพันนี่หมดแล้วนะพี่
แปดเก้าร้อยโอ้ไฟสารมันนืด
วันละพันหมดอ่ะเนี่ย แต่ถ้าสามสิบเอ็ดบาทนี่พันหนึ่งไม่พอหรอก <laughs> บ่ายสองบ่ายสามแค่นั้นแหละ ดับเลยแล้ว
ตอนวิ่งอยู่กระสังอ่ะ ยี่สิบห้าบาทมันทั้งวันประมาณแปดร้อยเก้าร้อย
อืมมันก็ไม่ถือว่ากินเท่าไหร่หรอกเนาะมันอยู่ที่คนขับด้วยเนาะ อืม
เอาเอาแต่เสียงฮอนเล่นมัน
ว่าจะสุนให้ไปขับวันนั้นก็ไม่กล้าเหยียบให้มีเสียงหอนเลย
ไอช่วงมันหอนมันกินน้ำมันกันใช่ไหม
ก็เรากดผ่าน
รอบเครื่องมันถึงเนาะมันก็หอนเนาะให้ขับเบาๆมันรอบเครื่องมันไม่ถึงมันก็ไม่หอนเลยพี่
เราคือ มุดอันนี้อยู่ไหน
ไม่รู้ดิ
ข้าง
มันไม่ไม่มีเหรอข้างนั้นอ่ะ
มันอยู่ในนั้น
อันนี้ตัดตัดโชคต่อให้บ่
ใช่
เอามาเปลี่ยนโช้คให้อีก
โชคมันสั้นไงพี่แล้วเรารองแหนบขึ้นเยอะไงแล้วเวลาช่วงรถมันบิดมันโยกเงี้ยมันก็มันชอบหลุดอ่ะ
อ๋อโช้คหลุด
อืม โอ้นี่ตัดขาโชคต่อให้ด้วยครับ เพราะว่าเดิมมาแหนบมันจะมีแค่สองแผ่นนะครับ แล้วโชคเขาใช้โชคสั้น เออมันมีตัวอย่างอยู่เดี๋ยวพาไปดูคันนั้น นี่ครับ รถเดิมนอกมันจะมาแค่นี้ครับ แหนบสองแผ่นแล้วก็โชค ก็คือโชคมันสามารถยืดหยุ่นได้อยู่แล้วแหนบแหนบมันน้อยครับรถไม่ค่อยสูง แต่อันนี้เรามาลองสูงครับ พอลองขึ้นสูง เวลาช่วงรถมันโยกมันบิดมันก็สุดครับ พอโชคมันสุดมันก็ดึง หลุด นี่ ดึงจนหลุดขานี่นะครับ เบี้ยวเลยหลุด มันต้องต่อโชค
เอาเดก้าไปทำอะไรอยู่
ทำท่อ
เอาตรงนั้นนะ ร้านใครเหรอ
ลูกน้องช่างศักดิ์สาขาสอง
ต่อโชคให้ด้วย
ร้านสิบเก้าจุดห้าออกสิบเก้าจุดห้านี่มันใส่ล้อได้ไหม
ยางเบอร์อะไร
ไอ้กระทะสิบเก้าจุดห้าไหม
เชื่อมเชื่อมเชื่อม ต่อให้ครับ ไม่ต้องบอกผมเติมให้เอง
เดี๋ยวตัดสั้นต่อ
ไม่พอยำแถวนี้เลย <laughs> ไม่มีการซื้อใหม่ <laughs> รถดำก็เยอะขึ้นทุกวันครับพี่น้องโอ้ จ้างคนขับก็แทบไม่เหลือนะเหลือก็เหลือน้อยอ่ะ บางทีขับเองยังไม่ค่อยเหลือเลยเนาะแสนเนาะ <laughs> ยิ่งทุกวันนี้ด้วยครับ
หลงราคาต่ำ
อืม บางทีก็กลัวไม่ได้งานก็อ่ะผมทำถูกกว่า ทำถูกไปถูกมาก็ ต้องดูราคาน้ำมันด้วยครับทุกวันนี้ ก็เห็นเห็นอยู่ว่า น้ำมันนี่สูงลิบเลย
ตรงย่อมย่อม
งานก็ราคาถูกรถก็เยอะพี่น้องเอ้ยเอาสู้ๆกันไปครับ นี่ต่อโชคให้คันนี้ให้เสร็จ อันนี้ก็ช่างสาครับ ช่างสาตอนเย็นไปโดนตาไหม โดนอยู่เหรอ อ๋อโดนด้วย
ไอ้ที่เรียกเขาให้มันกิน
ยี่ไอติมเมื่อกี้เรียกไม่ยอมจอดด้วยเนาะ
เนาะ มันโดนหมด
โอ้ ว่าจะเรียกมาถามหน่อยว่าขายอะไร คันนี้ช่างสาจะทำท่อครับ
แล้วน่าจะจูบ มันไปจะจูบ เฮ้ยจะจังหวัดตี เฮ้ยจังหวัดตีเนาะ
วันนี้น่าจะไม่ได้ทำอะไรเยอะ ทำแค่อันไหนพอทำได้ก่อนก็ทำครับดีกว่ารอช่างอยู่ซื่อๆวันนี้ลูกน้องหยุด อะไรทำได้ก็ทำไป เสริมโชค รัดท่อ อากาศ เสริมคิ้วทำป้ายไฟใส่ตุ๊กตา ก็ทำให้แล้ว
เครื่องสวย
ก็เหลือช่างสีครับรอช่างสี ช่างสี ไม่ว่าง
ข้างบนน่ะ
ใส่เสร็จแล้วครับข้างหนึ่ง
ไอ้ข้างบนตรงหาหนึ่ง
ต่อนิดหน่อยดีกว่าไม่ต่อครับ หมายเลขสี คันนี้เครื่องเครื่องสวยสีสวยวันนี้ พูดถึงราคาตอนนั้นกับตอนนี้ขึ้นเป็นแสนเนาะ
ขึ้น
ขึ้นเป็นแสนเลยครับ
แต่ก่อนคอมเร็วไม่ค่อยฮิต ราคาหัวกันซีประมาณสามสิบเก้าสี่สิบเอง
ถูกใช่ไหม เออ
วันนี้มาห้าสิบห้าห้าสิบสาม
ขนาดปั๊มสายตอนนั้นไปเอากูแต่มันก็หลายปีแล้วเนาะสี่ปีห้าปีแล้ว ปั๊มสาย ไฮเทคเท่าไหร่สามแสนสามแสนสี่เอง
เนี่ย
สามแสนสี่สามแสนห้า
ไอ้ดินแบบเนี้ยถ้าติดอยู่ถ้าไม่ค่อยล้างสนิมจับเร็วนะ
นี่นะ
เรื่องสนิมนี่แหละ มันเป็นดินเหลืองขนาดขึ้นไปด้านบนขนาดเลดยังขึ้นเหลืองจะสนิมเลย
อืม
มันต้องขยันล้าง
ธรรมดาเราต้องเขียนทำความสะอาดหน่อย
ถ้าเป็นถ้าถ้าบางที่เป็นน้ำบาดาลน้ำบาดาลที่เนี่ยน้ำบาดาลดินเค็มอ่ะ
อืม อืม
รถไม่ค่อยได้ล้างดูดินสนิมแป๊บเดียว เออมันเอามาได้ที่หลังเอามาเที่ยว เสียน้ำยางมัน น้ำยางอยู่ในถัง
ได้ของเล่นมาอีกแล้วครับ เท่าไหร่พี่วุฒิ ห้าร้อย แปดร้อยครับแปดร้อย สวยอยู่ด้วยล่ะ
ใส่ด้านหลัง
ซื้อเก่าญี่ปุ่นใส่ไม่ไหวหรอก <laughs> แพงโพด
เกาญี่ปุ่นหนึ่งพัน
เก่าญี่ปุ่นพันหนึ่ง เอ้ามันก็ไม่แพงดิงั้นอ่ะ อันนี้แปดร้อย อันนี้ซื้อที่ไหนร้านเจ๊บอยบ่
เจะบอย บออะไรกัน จริงๆเขาขายพันหนึ่งเขาลดให้สองร้อย
โอ้พี่ไปซื้อของราคาพิเศษตลอดแหละ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับติดเครื่องได้แล้ว แซดแซดเลย สีสันสวยงามครับวันนี้สดใส ประตูฝั่งนี้เถ้าแก่ก็จะทำสีให้ใหม่ครับ เพราะว่าแกะสติ๊กเกอร์ออกแล้วมันเป็นรอย ทำสีให้ใหม่แล้วก็จะใส่ครอบตรงนี้นะครับ คิวเลตแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ให้ใหม่ เพราะว่าเขาแกะเนี่ยออกครับ แกะสติ๊กเกอร์ตัวนูนออก ก็จะทำสีฝาท้ายแล้วก็จะใส่ตัว ตัวปากฉลามข้างหลังด้วย นี่ จะใส่แบบนี้ให้ด้วยเพราะว่าคันนี้ไม่ได้ใส่มาครับ คันนี้ไม่มี ก็เขาจะเอาไปทำให้ครับทำฝาท้ายทำสีใหม่ ทำเฉพาะสีฝาท้ายแล้วก็ประตูครับ ตกแต่งให้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อย โอเคเอ้ยเบาเบา เบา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 อ่ะ เลยไปเลย คัดต่ำหน่อยครับ เฮ้ยเกือบเหยียบไปเข้ รถคอย ว่าตกกินน้ำ โอ้ แม่งขี่รถป่านลักได้วะหมอนี่ เออ ปุ่น เหมือนขโมยได้เลยรถอะเมื่อกี้แต่ละคันอะ โอ้ ช่องนิดเดียวมุดไปอย่างเร็วอ่ะโอ้
เขาวิ่งดินเขาขับแบบนี้ไม่ไหว
วัวถ้าวิ่งดินกลับไปนี่มันวันละสองพันนะพี่ เอาอันนั้นจะเอาไปเชื่อม ไปเชื่อมท้ายให้แล้วครับก็รอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้สวัสดีครับ